Hello, students! It's me again, Teacher Venus. And today's word of the day is sofa. Please repeat after Teacher Venus. This sofa is pink. This sofa is pink. Good job!
大家好，芬老师来了。今天的生词是沙发。沙发。老师有一个句子给你们，这是粉红色沙发。这是粉红色沙发。很好，再见。
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูหนูอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทบทวนคำศัพท์ที่ teacher และก็เหล่าซือได้สอนไปนะคะสำหรับวันนี้คือคำว่า sofa 沙发 โซฟา อีกครั้งนะคะ sofa 沙发 โซฟา แล้วเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หลังจากชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอ กิจกรรมสามภาษาของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆรับชมด้วยนะคะ